สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับผม วันนี้อยู่กับ รถดั้มน้องออนิวครับผมออนิวเสี่ยนุ้ยนะครับ วันนี้ก็ให้ช่างเขาติดตั้งป้ายครับผมเดี๋ยวมาดูป้ายหน่อย นี่ครับ เดี๋ยวเอาป้ายใส่ดูครับแล้วก็วัด ขนาด ของป้ายครับผม ดูว่าจะสุดจัดขนาดไหนครับผม ถ้าขึ้นข้างบนนี่สวยเลยอ่ะ ป้ายได้มาน่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว บริเวณหลังป้ายก็จะออกมาในรูปแบบนี้ครับ ทำเป็น แผ่นจับน็อตครับผมสามารถถอดได้นะครับ ถอดออกได้แล้วครับตัวนี้ เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันครับ ครับตอนนี้ เรียบร้อยแล้วครับ ป้ายชื่อเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับผม ติดตั้งกับเจ้าออนิวเสี่ยนุ้ยเรียบร้อยแล้วครับ ก็ออกมาในรูปแบบลักษณะอย่างนี้ครับ แม่ถ้าได้ตุ๊กตายางซ้ายขวานี่ สวยเลยครับ ติดตั้งไม่ยากครับผมติดตั้งไม่ยาก เดี๋ยวผมจะได้ไปวิ่งงานต่อครับ เหลือราวครับผมราวไฟ ราวไฟข้างหน้า อีกชุดหนึ่งครับผม ก็แต่งไปเรื่อยๆครับผมแต่งไปเรื่อยๆ ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ แข็งแรงทนทานมาตรฐานนะครับ ฝากขอบคุณทีมช่างด้วยครับแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ เข้ามาชมนะครับ ลั่นแล้วก็เฮ้ย เอาถอยถอย สวยสวย สวยมากครับ เออ พอลงข้างล่างเลยดูดีเลยนะครับ แจ๋วแจ๋ว